ตำนานท้าวเวสสุวรรณปราบผีทั้งป่าช้า1 ใน 10ที่ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศ ทุกคนรู้ไหมว่ามีท้าวเวสสุวรรณอยู่องค์หนึ่งอายุเกิน100 ปี ที่คนแถบพนมสารคามเรียกกันว่ายักษ์ปราบผี ศักดิ์สิทธิ์ขนาดที่โจรยังไม่กล้าเข้าใกล้ ที่นี่คือวัดโพใหญ่จังหวัดฉะเชิงเทราวัดสายมูที่ต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิตว่ากันว่าอดีตป่าช้าข้างวัดผีเฮี้ยนมาก ชาวบ้านพากันหวาดกลัว ทางวัดจึงสร้างรูปเคารพท้าวเวสสุวรรณขึ้น ไว้ที่ป่าช้าเพื่อความสบายใจของชาวบ้าน เมื่อสร้างเสร็จไม่ปรากฏว่ามีผีมารบกวนอีกเลยท้าวเวสสุวรรณองค์นี้อยู่คู่ชุมชนลาวพวนมากว่า 123 ปี เชื่อกันว่าท่านช่วยคุ้มภัย กันของกันผี เรียกทรัพย์ได้แรงมาก วิธีบูชาท่านก็คือดอกกุหลาบแดง ผ้าแดงและพานบายสี ใครขอพรเรื่องเงินทอง โชคลาภค้าขาย หรือแม้แต่ขจัดอุปสรรคในชีวิต เขาว่าท่านช่วยได้แบบทันใจ วัดโพใหญ่ยังมีจุดเด่นที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งก็คือ พระมหาเจดีย์โพธินันทประภา เป็นองค์เจดีย์ขนาดใหญ่ สีเหลืองทองสวยงามมาก เล่ากันว่าพระสังฆราชท่านพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ในเจดีย์ด้วย และท้ายที่สุดถ้าใครรู้สึกว่าชีวิตมันติดติดขัดขัดๆลองมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่นี่ดูสักครั้งนะครับ ท่านอาจจะช่วยเปิดทางชีวิตคุณให้โล่งขึ้นก็ได้นะ